สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เจอกับช่องวินวินอีกแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
หมูกระทะ แต่เราไม่มีกระทะหมู
แล้วทำไงอะพี่
ก็เลยแบบว่าจะทำเป็นคำเอามันนึ่งเอา
อ๋อได้
มันนึ่งเอานะครับคือใครชอบผักอะไรก็ใส่ไปแต่เรามีแค่2อย่าง
ค่ะ
<laughs> อยู่ในตู้เย็น
ใช่เอาของในตู้เย็นมาทำนะคะ
ครับ
ง่ายๆค่ะ
ครับอันดับแรกหนูหมักหมูก่อน
หมูเลยนะคะ
หมูเป็นชิ้นก็ไม่มีเลยใช้หมูบด
หมูบด
ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ใส่อะไรบ้าง
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
ครับ ใส่ตามที่เราชอบเลยไม่มีสูตรอะไรหรอกครับใส่กระเทียมเพิ่มความหอมเดี๋ยวพี่ตั้งไฟรอ
กระเทียม ได้
เพราะว่ามันจะต้องต้มไอ้เนี้ย
เราหมักหมูไว้สัก10 นาที
ไม่ต้องหมักนานนะครับเพราะเราไม่มีเวลา
อ๋อ
หิวหิว
หิวอ่ะ
<laughs> ต้องรีบทำ
งั้ นเราเอาหมักสักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ผมก็ติดไฟ ตั้งน้ำไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาผักมาลวกก่อนเราจะห่อด้วยหมู
ได้ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เอาผักลงไปลวกเลย
ลงไปใส่เลยนะ
ลงไปใส่เลยมันลวกแป๊บเดียว
ค่ะ
แค่ผักอ่อนๆตัวแค่นั้นนะใส่หมดเลยได้เลยครับ
อบได้เลยพี่
ครับเฉพาะผักกาดอย่างเดียวนะครับส่วนเห็ดเข็มก็เราไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเราไปนึ่งอย่างเดียว
ค่ะ
สุกง่าย ได้ที่แล้วหนูก็ตักใส่จานไว้ก่อนให้มันเย็นเสด็จน้ำก่อน ปิดไฟไว้ก่อนหรือปะ
เดี๋ยวเราเอาซึ้งมาวางเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ ถึงก็วางเตรียมรอแล้วเบาไว้ก่อนเนาะ นั่น
พอเริ่มเย็นแล้วนะคะเราก็จะทำการห่อค่ะ
ครับ
ตามผักที่เราชอบนะคะ
ฮะ
เราก็จะเอาแค่ นี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็หมู นิดนึง
อือฮึ ทำง่ายนะ
ใช่
อย่างงั้น
แล้วก็ทาน
ม้วนหางสิลูกม้วนหางเลยม้วนหาง
<laughs> ม้วนหาง
เอานใส่ไอ้ที่รองก่อนภาชนะก่อน
ใส่ภาชนะเลยนะคะ นี่
นะครับ
ทำแบบนี้ให้เสร็จให้หมดเลยนะคะ
ครับผม
พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ
ครับ
นี่เราก็ไปนึ่งเลยค่ะ
นึ่งก็น้ำก็เดือดอยู่แล้วนะครับไม่เชื่อดูนะ
พอพอพอไม่ต้องดูหรอกพี่ <laughs> เชื่อเขาเห็นไอเขาก็เชื่อแล้วเห็นไหม
<laughs> ครับ
นี่
นึ่งไว้ประมาณ15นาที
ค่ะ
นะครับเพื่อให้หมูสุกก่อนนะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวินวินด้วยนะคะ
ครับกดกันเยอะๆนะครับ
สุกแล้วนะคะ
ครับประมาณ15นาที
ใช่อุ้ยร้อน
นี่ครับเดี๋ยวเราไม่ใส่จานกัน
เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ
ครับนี่
นี่ค่ะ
ครับ น่าทานไหมครับ อย่างนี้เลยเป็นคำๆเลยเนาะ อย่างนี้กินคนเดียวอยู่เลยนะ
ใช่ ค่ะ
อิ่มเลยนะ
คำเดียวก็อยู่เลยเนาะมา
ใช่ อ้าวหนูใช้ส้อมเหรอ
ชิมกัน ใช้ส้อมดีกว่า
อ่ะได้ขอชิ้นเล็กๆแล้วกัน
ต้องเป่าหน่อยนะคะเพราะว่าร้อนหมูสุกนะคะเพราะว่าเรานึ่งนานเนาะ
สุกครับนี่ ไม่เดี๋ยวดราม่ากันอีกก็ไม่สุกพี่สุก
อ่ะ
นะครับ จิ้มทาเห็ดจิ้มเหรอ
เชียร์
yes คำเดียวเลยครับพี่
โอ้ร้อนพี่
โอ้โห
เห็ดก็จะกรุบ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 เนาะ อร่อยลองไปทำกันดูนะคะคลิปนี้ถือว่าสำเร็จอร่อยด้วยค่ะ
มันหวานครับหวานผักอร่อยจริง
ใช่ ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ
ฮะ
คลิปนี้เราลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ